Cho WM นะครับ ก็คลิปนี้พามาดูวิธีการย้ายต้นไม้กันนะครับ แล้วก็เอาต้นไม้ลงหลุมนะฮะว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้างนี่นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศต้นไม้นะครับ ที่ เราทำการย้ายนะฮะนี่นะครับ นี่นะอันนี้ก็คือเราทำการย้ายมานะครับนี่นะฮะ เป็นต้นปาล์มนะครับ เราทำการย้ายมานะครับ จาก ที่หนึ่งมาใส่อีกที่หนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นต้นปาล์มนะครับ บริเวณนี้ นี่ก็คือเป็นต้นปาล์มนะครับ เราใช้แมคโครในการย้ายนะครับ ทุกคน ก็เดี๋ยวพาไปเดินไปดูครับนะฮะ ว่า เราทำงานกันอย่างไรนะครับสำหรับการย้ายนะครับ เพื่อไม่ให้ต้นไม้ตายนะครับ เราจะได้รู้นะฮะวิธีการย้ายนะครับ อันนี้ก็คือเราใช้แมคโครตักเลยนะ แต่ว่าต้นไม้ก็ไม่ตายนะครับ ต้นไม้ยังอยู่ได้สบายนะครับ ก็เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศให้ดูครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็กำลัง นะครับย้ายต้นปาล์มนะครับ ต้นปาล์มมาอยู่นี่ นะครับต้นปาล์มเรา ครับบรรยากาศนะฮะ เราย้ายมานะครับ ก่อนที่เราจะย้ายมาอันดับแรกนะครับ ท่านต้องเตรียมหลุมไว้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ท่านต้องเตรียมหลุมให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยฮะ ก่อนที่เราจะย้ายมาเราเตรียมหลุมไว้แล้วนะครับ เราเตรียมหลุมไว้แล้วนะครับ เมื่อเตรียมหลุมไว้นะครับ ได้ขนาดตามที่ต้องการนะครับ นะฮะถ้าต้นไม้นะครับ อยู่ไม่ไกลนะครับ สามารถใช้แมคโครตัก มาได้เลย เดี๋ยวผมจะไปดูพาไปดูวิธีการขุดนะครับ วิธีการขุดเนี่ยเราต้องขุดให้ติดดินมาด้วยนะครับ ถ้าเป็นดินร่วนปนทรายนะครับ ท่านต้องใช้วัสดุห่อรากนะครับ ท่านต้องใช้วัสดุห่อรากให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อ ไม่ให้ดินกับรากมันแตกจากกันนะครับ เพื่อไม่ให้ดินกับรากมันแตกออกไปนะฮะ นะครับ ไม่งั้นต้นไม้ท่านจะตายนะครับ แต่ถ้าเป็นดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวมันเกาะรากแน่นอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราขนย้ายไม่ไกลนะครับ ก็สามารถที่จะ ใช้แมคโครตักมาได้เลยนะครับ เหมือนที่เราทำอยู่ตอนนี้นะครับ เราไม่ได้ใช้อะไรห่อนะครับ เหมือนที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็คือเราไม่ได้ใช้อะไรห่อ ก็คือมันสามารถตักมาได้เลยนะครับ ก็คือมันสามารถตักแล้วก็ยกใส่รถตักมาได้เลยนะครับ อย่าง ตรงนี้ก็คือเราย้ายต้นปาล์มนะครับ นี่นะฮะเราย้ายต้นปาล์มมา ก็ให้ดูครับเดี๋ยวถ่ายให้ไปดูบรรยากาศใกล้ๆนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันครับผมไป นะครับตอนนี้เราก็ใช้แมคโครขุดแล้วก็ถมไปด้วยนะครับ ใช้ได้ทั้งสองอย่างทั้งขุดทั้งถมนะฮะตรงนี้ ครับ ต่อไปเราก็จะเดินสายน้ำนะครับ ต่อไปเราจะเดินสายน้ำมานะครับ เราจะเดินสายน้ำนะครับ ก็คือสายน้ำก็คือที่เราจะเดินจะเป็นสายดำแบบนี้นะครับ เนี่ย อันนี้คือสายดำนะครับ เนี่ยคือสายดำแบบนี้นะครับ สายดำแบบนี้นะครับ เมื่อเราเดินสายน้ำมาแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะใช้ไม้ค้ำนะครับ ไม้ค้ำด้วยไม้ไผ่แบบนี้นะครับ ไม้ค้ำสี่ทิศนะฮะ นะครับ เพื่อไม่ให้ต้นไม้เวลาโดนลมพัดลมอะไรนะครับ จะได้ไม่มีปัญหานะฮะ เหล่านี้นะครับ นี่ฮะ นี่ก็คือเป็นรายละเอียดการย้ายต้นไม้นะครับ สำหรับใครที่ย้ายต้นไม้นะครับ ถ้ามีแมคโครมันก็สะดวกหน่อยนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องขุดเอง แต่ถ้าไม่มีแมคโครนี่ก็ต้องใช้คนขุดนะครับ ใช้แรงงาน นะครับ อาจจะใช้ระยะเวลานิดหน่อยนะครับ แต่ความละเอียดนะครับ ถ้าคนขุดเองก็จะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันไม่กระทบรากเท่าไหร่ นะครับ ตอนนี้ก็ให้แมคโคร เกลี่ยรายละเอียดนะครับ แล้วก็เก็บหลุมนะฮะเก็บ ถมหลุมให้เรียบร้อยนะครับ บริเวณนี้ นะครับ เก็บหลุมแล้วก็ถมหลุมให้เรียบร้อยนะครับ พวกเศษแก้วเศษอะไรพวกนี้นะครับ เก็บทิ้งไปนะครับ นะครับ ก็เป็นบรรยากาศหน้างานนะครับ ที่เราทำการขนย้ายต้นไม้กันสดๆเอาบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ นะเผื่อเป็นไอเดียนะครับเผื่อเป็น รายละเอียดต่างๆ ให้ทุกท่านได้ไปปรับปรุงใช้หรือว่าไปต่อยอดเพิ่มเติมนะครับ นะ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูครับวิธีการขุดนะครับ ว่าเราขุดกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูครับ ไปนะครับ เดี๋ยวพามาดูนะฮะวิธีการขุดนะครับ นี่เราจะใช้แมคโครขุดรากแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับ เราจะขุดรากกันแบบนี้ ขุด รอบๆโคนต้นนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับ เราจะขุดแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้พอยกขึ้นมานะครับ เราจะใช้แมคโครเกลี่ยดินออกอีกนะครับ ไม่ให้มันหนักเกินไปนะฮะ นะครับ เราจะขุดรอบแบบนี้เลยนะครับ นี่นะก็เป็นบรรยากาศนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับเนี่ยเราจะขุดไว้รออย่างนี้นะครับ ขุดไว้รอเลย นี่ครับ ขุดไว้รอแบบนี้นะครับ ทีนี้แมคโครมาแล้วก็ให้แมคโครตักเลยนะครับ นี่นะฮะ ก็เป็นบรรยากาศนะครับนะฮะวิธีการย้ายต้นไม้นะครับ แล้วก็การขุดรอที่เราทำอยู่นะครับ ก็คือเป็นแบบนี้นะฮะใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ใครยังไม่กด Subscribe ยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะฮะ อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ มีอะไรคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ รายละเอียดต่างๆเพิ่มเติม โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ